ข่าวการจับยาเสพติดของสอนอเรือท่าพนมนรคราเขตนครเมในวันนี้นะครับตามแนวรำแม่น้ำโขงนะครับร่วมง,งานกับหน่วยความมั่นคงอื่นในพื้นที่เ,เมื่อคือนนี้ก็มีเหตุการณ์ที่าการจับกลุ่มยาเสพติดได้ซึ่งเป็นรายใหญ่พอสมควรของผู้ต้องหานะครับซึ่งแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดของการจับกลุ่มของโทรทิเทศทเมืองพวกเป็นคนชี้แจงต่อไปเสนอ พวกกันพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนครพนม,มและผู้แทนหน่วยความมั่นคงไป <Natalie> นนิเศษ ของนรขอและสถานเดือท่าพนมครับในการมากําลังปวดวยึดจับกลุ่มในครั้งนี้ครับงที่อยู่ด้านข้างนะครับก็หนีไปทางน,นะครับทราบชื่อว่านายชาติมีศรีอายุ5 0ปีนะครับได้นั่งมาเป็นเพื่อนจากคนกครับผิดชอบที่ไปน,นะครับว่าจะให้วาร็บการวุร้ยที่แล้วก็เอาไปเดือนท่าพนมนะครับมาที่เขตท่าพนม แล้วหลังจากนก็มีการ ใบวันสีเขียวนะคะใบวันเขียค่ะานันีเียรนะมีครับนที่ประมีไอคนที่หนีไปนะตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเคยเคยเข้าคุกมาแล้วพอดีเลยครับ คดียาเสพติดเช่นกัน <laughs> เข้าไปลึกมาก <laughs> ตามเข้าไปลึกมากจากริมโขงเนี่ยปัญหากันต่อไปนะ